สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PaLungChakras พลังจักระพลังธรรมชาติ ผมนักจิตวิทยาพลังจิต ที่จะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวที่น่าทึ่งของพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ พลังที่หลายคนไม่เคยรู้ว่ามีอยู่จริง และบางคนอาจจะหลงลืมไปแล้วว่าเคยมีมัน เรื่องราวของวันนี้ไม่ใช่แค่การเล่าความเชื่อ แต่เป็นการนำเสนอหลักการทางจิตวิทยาบวก ผสมผสานกับใคร ความลึกซึ้งของพลังใจ ที่จะนำคุณไปสู่การเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อน คุณเคยสงสัยไหม ว่าทำไมบางคนถึงสามารถก้าวข้ามผ่านอุปสรรคที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ ในขณะที่บางคนกลับจมอยู่กับความทุกข์คำตอบไม่ได้อยู่ที่โชคชะตาเสมอไป แต่อยู่ที่พลังภายในที่เราทุกคนมี วันนี้เราจะมาเริ่มต้นการเดินทางย้อนเวลาไปในจุดที่ผมเฟยองได้ค้นพบสิ่งนี้ครั้งแรก มันไม่ใช่เรื่องราวที่เรียงตามลำดับเวลา แต่เป็นห้วงแห่งประสบการณ์ที่ถักทอเข้าด้วยกัน เพื่อให้คุณได้สัมผัสแก่นแท้ของพลังนี้ ลองจินตนาการถึงวันที่คุณรู้สึกท้อแท้ สิ้นหวังที่สุด วันที่คุณคิดว่าตัวเองไม่เหลือใคร ไม่มีนรุนการค้นพบที่เปลี่ยนชีวิตของผมไปตลอดกาล และหวังว่ามันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้เช่นกัน ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน ผมยังจำภาพวันนั้นได้ดีวันที่ผมยังเป็นเพียง นักศึกษาจิตวิทยาที่เชื่อมั่นในตรรกะและเหตุผลเท่านั้น หมอคะลูกชายฉันจะเป็นยังไงบ้างคะ เสียงของหญิงชราคนหนึ่งดังขึ้นในห้องรอตรวจฉุกเฉิน ใบหน้าของเธอซีดเผือดเต็มไปด้วยความกังวล มือไม้สั่นเทา เธอเป็นแม่ของเด็กหนุ่มที่ประสบอุบัติเหตุสาหัส ผม